อ่ามีท่อนโซโล่กลางครับเริ่มต้นด้วยสายสองช่องที่สิบห้ากวาดคล้ายๆกึ่งกวาดขึ้นมาก่อนแล้วดิดแล้วก็มาดันสายสองที่สิบห้าครับ สายหนึ่งช่องที่สิบห้า มาสายสองที่สิบห้าอีกครั้ง ครั้งมา สิบสอง สิบห้า เป็นช่วงกวาดเลย สิบสองสิบห้า อ่าแล้วก็เว้นวรรคไปอีกห้อง จากนั้นก็มาซ้ำตัวเดิมสายสองที่สิบห้า สายสามที่สิบสี่ ดันขึ้นหนึ่งเสียงคลายลงมาสิบสอง สายสี่ยังที่สิบสี่สิบสี่ ไปสายสองที่สิบสอง อ่านะครับชุดต่อมา ดันสายสองที่สิบห้า หนึ่งเสียงคลายลงมาสิบห้า สิบสอง สิบห้า สิบสองสายสามลงที่สิบสี่ อ่า ชุดต่อไปสายสามต้องที่สิบสี่ครับดันขึ้น คลายลงมา สิบสี่สิบสองสิบสี่สิบสอง สายสี่ยังที่สิบสี่ ครับ ชุดต่อมา ถอยมาช่องที่สิบสองสายสี่สิบสี่ สายสามช่องที่สิบสองสิบสี่ สายสองที่สิบสอง สายสามช่องที่สิบสอง สายสี่ช่องที่สิบสี่ อ่าลงไปสายสามช่องที่สิบสอง อ่าจะมีกีตาร์แทรกมา ปิดท้ายครับ สายสี่ช่องที่สิบสอง สี่สามช่องที่สิบสอง สิบสี่ แล้วก็มาสายสองที่สิบห้า ดันสายสามลงที่สิบสี่ คลายลงมาสิบสอง ง่ายๆครับ key G ครับ